เจ๊อยู่ห้องน้ำห้องน้ำอยู่นี่ เดียน่ามานั่งรอหน้าห้องน้ำ ดู เดียน่านั่งรอเจ๊ เจ๊อยู่ไหนคะ เดียน่า ไหนเคาะประตูน็อกน็อกเลยเรียกเจ๊น็อกน็อก น็อกน็อกน็อก อ่ะนั่งรอนะนั่งรอนะ น้องนั่งรอนะ อ่ะนั่งรอแล้วยิ้มหวานให้กล้องหน่อยยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานทำตะเบะหน่อยค่ะเดี๋ยวหน้าทำตะเบะหน่อย เก่งมากแล้วสลังเฮโยล่ะทำยังไงสลังเฮโย เอ๊ะ อาม่าไปไหนนะโทรศัพท์หาอาม่าหน่อยฮัลโหล ฮัลโหลอาม่าอยู่ไหนคะ <laughs> เดี๋ยวน่าจะนอนแล้วนะคะ อ่ะ bye bye เดียน่านอนก่อนนะ bye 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 ทำยังไงคะ bye ตุ่ม <laughs>